เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 ครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับประเทศ GOD TOP TOWN นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM ที่เราเนี่ยเคยโปรโมทไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเซิร์ฟ GOD TOP TOWN เนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่าเซิร์ฟ GOD TOP TOWN นั้นมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือหน้าต่างของ Discord ของทางประเทศ GOD TOP TOWN นะครับผมหน้าตาก็จะลักษณะประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่ได้รับ whitelist แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีช่อง Information แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยเยอะมากแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้าเมืองนี้มาก่อนเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปกรอก whitelist ให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่ง whitelist ภายในประเทศนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลแล้วก็เข้าได้เลยนะครับผมถ้าใครที่กรอกข้อมูลตามทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าต่างช่อง Discord เยอะๆแบบนี้นะครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นช่อง whitelist นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยใครที่กรอกแล้วนะครับก็สามารถแจ้งกรอกแล้วจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีแอดมินนะครับมาบอกว่าคุณได้รับ whitelist แล้วแล้วก็อ่านกฎของเมืองด้วยนะครับใครที่ลืมกรอกนะครับก็มาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้นะครับกรณีกดรับ whitelist ไปแล้วเนี่ยให้กด ticket ได้ที่ห้องเปิด ticket ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะได้รับ whitelist เลยง่ายมากๆครับผมเอาละครับทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในเมือง God Top Town แล้วนะครับผมจุดนี้เนี่ยก็จะเป็น garage กลางของทางประเทศนั่นเองนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโลโก้หมุนเอาไว้ถ่ายรูปคู่เซลฟี่ได้ครับส่วนทางขวามือก็จะเป็น garage ใหญ่นะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำมันด้วยส่วนขวามือล่างเนี่ยก็จะเป็น UI ผู้เล่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยเลือดอาหารน้ำแล้วก็ค่าสมองนั่นเองครับผมและจุดนี้ก็เป็นตลาดโลกนะครับซึ่งตลาดโลกเนี่ยก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยใครสนใจอะไรเนี่ยก็สามารถมาเปิดได้ที่หมวดหมู่นี้เลยนะครับตลาดโลกนะแล้วตู้ตรงนี้เนี่ยนะครับตู้สีชมพูนี้ก็คือตู้ค้าแฟชั่นนั่นเองก็จะมีแฟชั่น600 1,200 2,200แล้วก็มีหมัดอีเวนต์นะครับซึ่งของที่ต้องการเนี่ยถ้าเป็นแฟชั่นแรกๆเนี่ยนะครับก็จะใช้เงินถูกกฎหมาย 5,000 กับเหรียญ AFK Coin 600 เหรียญนะครับก็จะแลกแฟชั่นตามนี้ได้เลยส่วนจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น market นั่นเองทุกคนซึ่งในนี้เนี่ยก็จะเป็น shop ร้านค้านะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้เลยใครอยากซื้ออะไรอุปกรณ์ซ่อมไฟผ้าเช็ดรถเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าใบโอนรถอะไรอย่างนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ UI เนี่ยก็เป็น UI แบบน่ารักซะด้วยนะและนี่ก็คือแผนที่ประเทศนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดดูได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยแผนที่จะใช้ลักษณะเป็นแผนที่กำกับตัวเลขบอกสถานที่นะครับผมซึ่งใครอยู่ที่ไหนก็บอกตำแหน่งตามตัวเลขได้เลยและนี่ก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับสมัยก่อนที่ทาง God Top Town จะอัปเดตเนี่ยนะครับรถเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรถแบบที่ปีเตอร์ขี่อยู่แต่ว่าใครที่เข้ามาหลังจากนี้เนี่ยนะครับรถเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น R32 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณจะไม่ได้ขับรถแบบนี้แล้วนะจะได้ไปขับ R32 แทนนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่โชคดีอยู่มั้งสำหรับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วส่วนตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของ UI ของรถนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของกิโลเมตรบอกสถานที่น้ำมัน engine แล้วก็ยางทั้ง4ล้อนะครับว่ายางตอนนี้เนี่ยล้อไหนใช้ได้บ้างเวลาโดนตอรอยิงเนี่ยยางมันก็จะขึ้นบอกสถานะนะครับว่าเหลืออีกกี่ล้อแล้วประมาณนี้ครับส่วนจุดนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถกด E ได้ที่วงสีแดงเลยแล้วก็จะวาร์ปมาที่เกาะคาโยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถเลือกรถได้เลยนะครับว่าเราอยากได้รถคันไหน สามารถที่จะลอง test drive ได้ด้วยนะครับหรือว่าจะซื้อเลยก็ได้ถ้าตังพอนะนี่ก็จะเป็นรถต่างๆภายในประเทศนะครับ ส่วนระบบเสื้อผ้าแฟชั่นภายในประเทศนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าแฟชั่นเนี่ยมีเยอะมากๆเสื้อเนี่ยมีมากกว่า 490 ชุด สามารถเลือกได้เลยนี่ใครอยากแต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ยเลือกได้เลยนะครับมีเยอะมากกางเกงนี่ฮะแฟชั่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใครสนใจเนี่ยสามารถมาลองแต่งตัวกันได้นะส่วนต่อไปนี่ก็จะเป็นสถานที่ทำการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมประจำเซิร์ฟ GOD TOP TOWN นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบริเวณของสถานีตำรวจนั่นเองครับถ้าเกิดเรากด delete scoreboard ดูเนี่ยก็จะพบว่ามีตำรวจเนี่ยอยู่ทั้งหมด2นายคอยประจำการอยู่นะครับผมผู้เล่นตอนนี้มีทั้งหมด 16 คนใครสนใจเข้ามาเล่นได้เลยครับตัวตำแหน่งนี้ก็จะเป็นอู่ช่างนั่นเองนะครับผมก็จะมีช่างเนี่ยคอยประจำการอยู่ด้วยเช่นกันรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีช่างอยู่1คนนะครับผมเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยหมอยังไม่เข้านะช่างเข้ามาก่อนนะครับผมลักษณะอู่ช่างก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำเมือง GOD TOP TOWN นะครับก็จะมีในส่วนของเหมือนตู้ปลาอยู่ตรงกลางด้วยนะและอันนี้เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลนะครับซึ่งหน้าโรงพยาบาลเนี่ยก็มีตู้แลกแฟชั่นด้วยเช่นกันและวันนี้ก็เป็นภายในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานหมอนะครับยังไม่เข้านะครับผมก็จะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะและจุดนี้นะครับผมตรงริมชายหาดนะครับก็จะเป็นสถานที่เลี้ยงหมูนั่นเองครับผมซึ่งก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 606 เยื้อง 607 นะครับนี่เลยก็จะมีคนเนี่ยมาคอยเลี้ยงหมูด้วยนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับส่วนกิจกรรมและการเล่นต่างๆภายในเมืองเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับก็จะมีจุด training ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวอชิงธงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆจัดขึ้นภายในประเทศอยู่เรื่อยๆนะครับผมใครสนใจก็รอติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับทุกคนและตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งบ้านต่างๆภายในประเทศนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยที่แอดมาอยู่ก็จะเป็นบ้านโนเบรนนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยมันมีบ้านหลายแบบมากมีบ้านลิตเติ้ลบ้านโนเบรนบ้านนายกก็มีนะครับแล้วก็มีบ้านแก๊งเนี่ยหลายหลังเลยนะครับน่าจะมีประมาณ5หลังนะครับผมภายในประเทศนะเอาละครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นงานขาวประจำเมืองนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในงานหอยนะครับผมถ้ามีบัตรทำงานอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลามาถึงงานนะครับก็สามารถที่จะเดินชนโมเดลได้เลยตัวละครของเราจะเก็บโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกด E เวลาถึงโมเดลนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องคนขยันให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีของที่เราจะต้องได้จากงานนะแล้ววงสีตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คืองานฟาร์ม auto นั่นเองซึ่งเวลาเราเข้าไปในจุดเนี่ยนะครับเราก็กด E เลยตัวละครของเราเนี่ยก็จะฟาร์มโดยอัตโนมัติเลยครับตอนนี้เนี่ยแอดก็ไม่ได้ไปกดปุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับผมคือปล่อยมือเลยตัวละครของเราเนี่ยจะวิ่งไปเองเลยนะครับผมแล้วถ้าใครต้องการยกเลิกนะครับก็ให้ทำการกดตัว X นะครับ1ทีนะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะเลิกการทำงานนั่นเองนะครับผมและจุดนี้นะครับก็คือจุดตกปลา AFK นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูจากแผนที่ได้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตกปลาแนะนำนะครับแล้วก็ใกล้ๆเนี่ยนะครับก็จะมีโมเดลผู้ชายยืนอยู่นะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปดูใน shop ได้นะครับเขาก็จะขายเบ็ดตกปลากับเหยื่อนั่นเองซึ่งเวลาเพื่อนๆจะตกปลาเนี่ยนะครับก็ไปยืนกลางแม่น้ำได้เลยนะครับน้ำไม่รู้ลึกหรือเปล่า น่าจะไม่ลึกนะเนี่ยก็ยืน AFK มันไปเปื่อยตรงนี้ได้เลยครับผมเอาละครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นงานฟาร์มอีกหนึ่งงานนะครับผมซึ่งงานนี้เนี่ยก็คืองานเก็บกล้วยนั่นเองครับผมซึ่งโมเดลเนี่ยก็จะเป็นโมเดลแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เดินเก็บได้เหมือนกับงานหอยเมื่อกี้เลยครับแล้วถ้าเรามาที่วงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานฟาร์มแบบ auto นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะกด E เก็บ auto ได้เลยนะครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เลเบลประจำเซิร์ฟ GOD TOP TOWN แล้วนะครับผมไปดูภายในกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งจุดนี้นะครับผมก็จะเป็น shop นะครับก็สามารถที่จะซื้อเครื่องทำบูปินได้ใช้เงินแดงนะครับ 2,000 นะแล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับซึ่งเรากด E เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเดียวกับไอ้ตู้เมื่อกี้เลยครับผมก็ใช้เงินถูกกฎหมายแล้วก็เหรียญ AFK นั่นเองนะครับก็จะได้แฟชั่นตามต้องการเลย ส่วนโต๊ะนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft ประชาชนครับผมซึ่งภายในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มีบูปินอาวุธเวล1แล้วก็อาวุธติดลบ100แล้วก็อาวุธแล้วแต่ดวง แล้วก็รถเช่า OC นะครับใช้เงินถูกกฎหมาย 100,000 ก็จะได้รถไปเลยนะครับ7วันนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนั่นเองนะครับเป็นตู้เซฟประชาชนขนาดใหญ่มากๆเลยประจำเซิร์ฟ God Top Town ครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ God Top Town Economy เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาของทุกอย่างที่เราไปฟาร์มมาเนี่ยนะครับนำมาขาย ซึ่งเราเนี่ยนะครับก็ไปเก็บกล้วยกับไข่มุกมานะครับเราก็จะทำการขายเลย ซึ่งวิธีขายก็คือคลิกเข้าไปในรูปที่เราต้องการครับแล้วก็กด max ตรงนี้มันก็จะขึ้นจำนวนชิ้นมานะครับแล้วก็บวกราคาให้ตรงนี้เลย แล้วก็กดยืนยันขายไปเลยนะครับแล้วก็จะมีราคา economy เปิดเทียบทางด้านขวามือด้วยนะครับให้ดูว่าสินค้าเหล่านี้ราคาเท่าไหร่ ซึ่งงานแต่ละงานเนี่ยนะครับผมก็สามารถฟาร์มได้เลยโดยที่ไม่ต้อง process นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟ God Top Town ใครสนใจสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอร์จะทิ้งลิงก์ข้อมูลทุกอย่างไว้ทางใต้ล่าง description นะครับ สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลย ตอนนี้รับคนเยอะมากๆนะครับผม ใครสนใจเข้ามาได้เลยครับ God Top Town นั่นเองครับ